ครับ อันนี้อะไร ผักใช่ไหม
เนี่ย
ผักนี่อะไรลูก
วุ้นใหญ่
หอมหัวใหญ่ อ่ะ อันเนี้ย
ๆมะเขือเทศ
มะเขือเทศทำไมเทศอะลูก
กระก
ไม่ใช่แตงกวาลูก อันนี้อะไร บรอกโคลี
คุย
บรอกโคลี
คุย
อันนี้ล่ะครับลูก
แก้ม
กะหล่ำอืม
เดา
ถั่วลันเตา ใช่ไหม
กระปุก
ข้าวโพด อันนี้ล่ะลูก
มะนาว
มะนาว
มะกรูด
มะกรูด อ่ะ
กระเทียม
กระเทียม พริก ทำไมพริกเสียงสูงจัง นี่อะไรครับลูก นี่อะไร ฟัก ฟัก แล้วอันนี้อะไร อะไรนะ รู้ไหม พัมกินอะไร ฟัก
เอาเป็ด
ฟักทอง
ทอง
อ่า
ดูหาง
ต้นหอม อันนี้ละครับลูก
ดูหวาน
พริกหวาน พูดช้าๆ
มากันเหลา
ผักกาดขาวแล้วอันนี้ลูก
หอม
ผักกาดหอมมัน
สีเจ้า
ใช่เจ้า
แครอท
แครอท แครอทแล้วอะไรอีกนะ
แคนา
คะน้าแล้วนี่อะไรลูก
อืม
อันนี้อะไรลูก
มาแล้ว
มันเละ
อืม
แล้วเนี่ยลูก
นี่ก็
แตงกวาอันนี้อะไรลูก
เป็น
เห็ดไม่ใช่เป็ด
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง